เป็นยังไงบ้างครับเคยเห็นไหมครับไม่เคยใช่ไหมครับนี่คือการแถลงข่าวนะเป็นการแถลงข่าวของไอ้ของไอ้อะไรเขาเรียกเวลาฟุตบอลแต่จบนะก็คือจบจบแมตช์การแข่งขันแต่ละแมตช์นะนะก็เหมือนกันในลักษณะนี้นะ นะได้ยังครับเได้ยังครับเได้ยังครับอ่านะทีวีแต่ละช่องก็ต้องการที่อยากจะอยากจะอะไรนะอยากจะเห็นโค้ดแต่ละทีมโค้ดแต่ละทีมมาพูดมาคุยเกี่ยวกับเกมการแข่งขันในแมตช์นั้นๆใช่ไหมครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออนุญ,ญาตดูบุรีก่อนนะไม่ต้องหัวเราะคุณน้อยกัญจนาชนะนะแขร์อยนหน้าคนนั้นคนนี้ไปนะแป๊บนึงนะนะผมเคยพูดต่อหน้าภรรยานะนะว่าผมเตะไอคนที่ชื่ออัมพลฟองก่อนนะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้างั้นผมไปบอกเรื่องนี้ก่อนนะ ดูได้เลยครับนั่นนะครับต้องมานั่งนะวุฒิศักดิ์กบิชัยนะแล้วก็ส่วนที่เหลือนะเหมือนกับวันที่ผมไปหาคุณกอสนทิพย์กองใสในเรื่องอะไรบางอย่างก็คือการเล็กคอร์ดผมจะไปแก้ปัญหาไอ้ตัวไอ้ตัวที่โทรโทรเสร็จปุ๊บมันจะมีการเขาเรียกมีเขาเรียกมีระบบเล็คอร์ด นะนะส่วนวันนี้ผมเตะนายอัมพลฟองอ่อนนะอย่ตรงจุดนี้ดูได้เลยครับคดีผมไปถึงไหนแล้วดูได้เลยครับคดีผมไปถึงไหนแล้วครับไม่ได้ครับไม่มีสิินถามครับคือผมอยากจะถามคดีผมเกี่ยวกับนายอัมพลฟองอ่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือครับ ดูได้เลยครับอายการสูดสุดดูได้เลยครับคดีผมครับวันเดือนปีเกิดใส่วัตถุนะครับทอทหารอดทนนะครับใส่วงเล็บเข้าไปนะใส่เข้าไปเลยครับอ่าแล้วล่ะจบจากมอทอดนทับบุรีสี่หนึ่งหนึ่งตองศูนย์เก้าสี่ห้าห้าทอทหารอดทนนะครับ วนไ้ทำเล่นนะล,ล่าสุดวันที่ผมกินข้าวกับน้ำตาใช่ใช่เมียไอ้นี่ไหมถ้าใช่ชี้บอกแสให้เลยอ่านั่นแหละใช่นี่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมอ่าบ้านมันอยู่ตรงจุดนี้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะี่แหละหมู่บ้านเดียวกันก็คืออยู่หมู่บ้านด้วยกันนะเป็นภาษาถิ่นของสกลรนครเรียบนะผมอัปเดตไปหลายครั้งเลยนะคดีผมนะ เาทำมาเล่นกับผมนะแม้กระทั่งอาจารย์มอทลอนะผมไม่ได้กลัวนะ้คยเห็นไหมครับตัวนั้นเป็นตัวล้อเรียนครับล้อเรียนของป๋าครับหรือว่าเจเกินครบับไม่ต้องมาไม่ต้องมาอัดทับนะนะไม่ต้องมาเล็กคอทับนะผมไม่ได้กลัวแนละ้วคุณน้อยกาจนาชนะเคนหรือแม้กระทั่งอสอ,อะไรนะ ออสอมไม่อย่างนะนะผมขับรถไปมาอยู่สกลนครนะสบายนะแล้วมันเล่นนะคุยเลยอยากคุยกับเพื่อนก็คุยเลยหนูคุยเลยเอ่าล่ะแล้วโรงงานสีต่างยางพลาไปถึงไหนครับ โรงงานสีตรังยางพาลารับรองว่าผมไม่ได้ใส่ของคุณแน่คุณมองคอนคุณสกุลไม่เกี่ยวให้ผมพูดเล่นๆไปเลยนะนะบนนอลธนงเกียรติบรรจงชีพแล้วก็ส่วนที่เหลือ <c oughs> ไปถึงไหนแล้วครับคดีผม ผมอยู่บ้านทังจุดนี้นะครับนะ701ทับ28ถนนประชาอุทิศตำบลพระาธาตุเชงชุมอําเภอเมืองจังหวัดสกลนครใส่พระาธาตเข้าไปเลยครับนั่นแหละนะอัปเดตคดีผมเลยนะคดีวางแผนก่อรัฐประหารมาแล้วก็อีกเยอะยะจำนวนหนึ่งนะโอเคนะ